เรียนผู้ทรงคุณวุฒิ คณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนภาคีเครือข่ายทุกท่าน ดิฉันนางสาวภภัสสรดวงมณี ผู้รับผิดชอบโครงการรู้กินรู้เล่นเน้นพลานามัย เพื่อเด็กไทยดูดี 4.0 โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ขออนุญาตนำเสนอการดำเนินงานของโครงการในปีการศึกษา 2562 ดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 บนถนนสุขุมวิท 71 ซอยปรีดีพนมยงค์ 13 แขวงพระโขนงเหนือ เขตวัฒนาจังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันบริหารงานโดย ดร.พีรนุช ชัยพิเดช โครงการรู้กินรู้เล่นเน้นพลานามัยเพื่อเด็กไทยดูดี 4.0 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านโภชนาการและการออกกำลังกายให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง ในด้านการสร้างเสริมสุขภาพ โดยการบริโภคอาหารให้ถูกตามหลักโภชนาการ และการปฏิบัติตนให้ถูกหลักสุขอนามัย มีความปลอดภัยในการบริโภค 2. เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการออกกำลังกายให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครองภายในโรงเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนได้รับอาหารที่มีคุณภาพ ลดหวาน มัน เค็ม และรับอาหารประเภทผักผลไม้ได้มากยิ่งขึ้น 4. เพื่อให้โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพการออกกำลังกาย ลดอัตราโรคอ้วนในนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง นโยบาย 1. นโยบายด้านอาหารและการออกกำลังกาย บรรจุในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 2. แต่งตั้งคณะทำงาน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ 3. การประกาศนโยบายต่อสาธารณชน มีการประกาศนโยบายลงใน Facebook ของโรงเรียน การดำเนินการตามนโยบาย 1. การประชุมชี้แจงนโยบายการดำเนินงานต่างๆ ของคณะกรรมการการดำเนินงานโครงการ โดยมีการกำหนดนโยบายด้านอาหารและการออกกำลังกาย บรรจุในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 2. ความร่วมมือในการดำเนินการวิจัยและเก็บข้อมูล โดยอาจารย์สาขาวิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เรื่องประสิทธิผลของโปรแกรมการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ ต่อพฤติกรรมและปริมาณการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย 3. กิจกรรมการเต้นแอโรบิกในช่วงเช้า หลังเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อเป็นการกระตุ้นสมองให้มีความสุขผ่อนคลาย และเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนต่อการเรียนในแต่ละวัน 4. กิจกรรมการเต้นตาราง 9 ช่อง ด้วยเพลงสูตรคูณ เพื่อส่งเสริมความพร้อมในการออกกำลังกาย นักเรียนได้บริหารสมองซีกซ้ายและซีกขวา มีขั้นตอนในการฝึกอย่างเป็นขั้นตอน ช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ให้ความคล่องตัว ฝึกการมีระเบียบวินัยและกล้าตัดสินใจ การคัดกรองภาวะความเสี่ยงทางสุขภาพในนักเรียนครั้งที่ 1 โดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อตรวจวัดระดับน้ำตาลและไขมันในเส้นเลือดนักเรียน 200 คน รวมทั้งการตรวจหาสารตกค้างยาฆ่าแมลงในนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง 65 คน พบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่าง 65 คน ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย การคัดกรองภาวะความเสี่ยงทางสุขภาพในนักเรียนครั้งที่ 2 โดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อตรวจวัดระดับน้ำตาลและไขมันในเส้นเลือดนักเรียน 200 คน รวมทั้งการตรวจหาสารตกค้างยาฆ่าแมลงในนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง 65 คน พบว่านักเรียนทั้ง 65 คนไม่มีสารยาฆ่าแมลงตกค้าง การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และประเมินภาวะโภชนาการนักเรียนจากครูประจำชั้น โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ใช้โปรแกรมการคำนวณภาวะโภชนาการจากสถาบันวิทยาลัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล การสร้างเสริมสุขภาพ โรงเรียนจัดอาหารกลางวันที่ปลอดภัยและเพียงพอ พร้อมทั้งจัดทำเมนูอาหารไว้ล่วงหน้า 1 เดือน การสร้างเสริมสุขภาพ ร้านค้าสวัสดิการมีจัดขายอาหารที่เหมาะสมให้กับนักเรียน ความสะอาดของโรงอาหาร ร้านค้า โรงครัว และสิ่งแวดล้อม โรงอาหารถูกสุขลักษณะสะอาดและปลอดโปร่ง การจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ด้านต่างๆ อย่างเช่น ด้านอาหาร และภาวะโภชนาการต่างๆ ให้กับนักเรียนได้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ การสร้างเสริมสุขภาพ กิจกรรมการออกกำลังกาย การมีส่วนร่วมของโรงเรียน นักเรียน ครู บุคลากร ร่วมออกกำลังกายร่วมกันในตอนเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ การมีส่วนร่วมในการให้ความรู้ด้านสุขภาพ คณะแพทย์และพยาบาลมหาวิทยาลัยรังสิตได้ให้ความรู้ด้านการรับประทานอาหารผักและผลไม้แก่นักเรียน นักเรียนคิดค้นเมนูสุขภาพหลังจากที่ได้เรียนรู้จากการบูรณาการด้านสุขภาพ นักเรียนลงมือปลูกผักปลอดสารพิษด้วยตัวเองเพื่อนำไปประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ ครูผู้สอนบูรณาการความรู้ให้นักเรียนได้ลงมือประกอบเมนูอาหารเพื่อสุขภาพด้วยตัวเอง การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนและชุมชน มีการให้ความรู้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนและชุมชน มีการออกกำลังกายร่วมกันในทุกๆเช้าของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 สื่อภายในโรงเรียน ครูให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องของการรับประทานผักผลไม้และประโยชน์ที่ได้รับ เพื่อให้นักเรียนมีความตระหนักในเรื่องของการทานผักผลไม้มากยิ่งขึ้น สื่อภายนอกโรงเรียน มีการจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง เกี่ยวกับการอ่านฉลาก อาหารลดหวานมันเค็ม กินหวานมากไปไม่ดี เหล่านี้เป็นต้น บุคคลต้นแบบ 100 คน บุคคลต้นแบบ 100 คนประกอบด้วย คณะครู 20 คน ผู้ปกครอง 20 คน นักเรียน 60 คน เข้าร่วมรับฟังการดูแลส่งเสริมสุขภาพ จากคณะแพทย์พยาบาล ในการเข้าทำวิจัยเรื่อง การบริโภคผักและผลไม้ในนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง นวัตกรรมที่ทำให้ประสบความสำเร็จ 1. การปลูกถั่วงอกแบบคอนโด นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกถั่วงอกแบบคอนโดด้วยตนเอง การปลูกถั่วงอกแบบคอนโด ช่วยให้นักเรียนได้มีทางเลือกในการปลูกผักแบบมีพื้นที่จำกัด และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปลูกผัก นวัตกรรมที่ทำให้ประสบผลสำเร็จข้อที่ 2 กิจกรรมการเต้นตาราง 9 ช่อง ด้วยเพลงสุดคูณ เพื่อส่งเสริมความพร้อมในการออกกำลังกาย นักเรียนได้บริหารสมองซีกซ้ายและซีกขวา มีขั้นตอนในการฝึกอย่างเป็นขั้นตอน ช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ช่วยให้คล่องตัว ฝึกการมีระเบียบวินัย การกล้าตัดสินใจ ขออนุญาตนำเสนอ คลิปวิดีโอการเต้นตาราง 9 ช่องดังนี้ค่ะ สรุปผลการประเมินจากคณะกรรมการ จุดเด่นของโรงเรียน 1. การออกกำลังกายหน้าเสาธงด้วยพื้นที่จำกัด มีเด็กและครูทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างมีความสุข มีการออกกำลังกายบริหารตาราง 9 ช่อง ที่สามารถส่งเสริมความพร้อมในการออกกำลังกาย แก้ปัญหาสุขภาพ เด็กสามารถออกกำลังกายได้ทุกพื้นที่ และต้องใช้สมองซีกซ้ายซีกขวา 2. อาหารกลางวัน มีการใช้ระบบแนะนำสำหรับอาหารกลางวันแบบอัตโนมัติไทยสคูลลัน 3. การดื่มนมจืดที่โรงเรียนจัดสรรสม่ำเสมอ 4. พัฒนาการการปลูกถั่วงอกเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ และปรับทัศนคติและพฤติกรรมให้ชอบหรือหันมารับประทานผักมากขึ้น 5. ระดับอนุบาลเรียนเรื่อง กินดีมีสุข ส่งเสริมให้เด็กรักการกินผัก 6. แอปพลิเคชัน ทีมวิจัยคณะแพทย์ พยาบาล มหาวิทยาลัยรังสิต การนำเสนอโครงการของโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ